สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุโซนครับ มื้อนี้ตัวนี้ขอนำเสนอเมนูนะพี่น้องเนาะหลังจากวันเห็นเมนูตำแตงนะครับวันนี้ตำ ตำลาวพี่น้อง ตำลาวครับมื้อนี้นำเสนอตำลาวกับขนมจีน น้ำลายแตกเลยพี่น้อง มาครับผมบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับมากินพร้อมได้เลยครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับ น้ำลายแตกเลยพี่น้อง อุ้ย ตำเผ็ดด้วยครับสีสันมันจังจวดจัด เมนูส้มตำลาว เมนูละสี่สิบบาทได้พี่น้อง ร้านโคตรดีครับ อยากบอกว่า แซ่บนัวครับ ถ้าตำ ตำใส่ขนมจีน จะเอิ่นมาตำซั่วนะพี่น้องเนาะแต่ถ้าว่า บ่ได้ใส่ขนมจีน เขาเอิ่นตำลาวธรรมดาครับผม มาแซ่บๆครับผม โอ้แซ่บแห้งพี่น้อง ก็ตัวนี้มากินกับผักกาดดอกครับ แซ่บแห้งผักกาดดอก มันจะมีความหวานของเพิ่น ยังแซ่บเลยครับ อืม สุดยอด นี่ก็อย่างจังสีเลยครับ เดี๋ยว อี พี หน้า อี พี หลังนะครับเดี๋ยวสีรีวิวไก่ย่างโตของนี้ให้เบิ่งเลยครับ ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับไก่ย่างเชียงบุรีครับ นี่นิวแซ่บเบอร์ครับ ถ้าไม่ว่าเฮ็ดให้พี่น้องที่คนไหนน้ำลายไหลน้ำลายแตกขอโทษขออภัยหลายครับไปถึงหิวเขาเลยพี่น้องเนาะแซ่บแห้งครับผมอืมเน้นกินนะพี่น้องไม่ได้เน้นเว้าครับผมเว้าบ่เก่งครับผมลุยอย่างเดียวครับข้าวเดียวพี่น้องสิเบิดจานนะครับยังมาท่านได้บอกกับพี่น้อง เอฟ ซี เท่าไหร่อยู่จนมาสิเบิดจานนะครับปกตินี่ถือว่ากินเผ็ดได้พี่น้องวันนี้ตำเผ็ดครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เลยครับจังกินเผ็ดบ่สั่นโบ่บ่ได้กินเผ็ดครับกินเผ็ดบ่ได้ส้มตำคนหนึ่งนี่ตำเพียงบ่เกินสามเม็ดครับมีใส่กำหนึ่งพี่น้องเผ็ดแห้งทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเป็นว่าครับ ผักกาดดอก <coughs> แต่แต่ช่วงนะครับลูกค้า บางช่วง บางช่วงกับบ่มีบางช่วงก็มีแต่ช่วงนี้ก็เป็นพึ่งออกมาหอมกรอบ ยังมาได้ครับ
อืม ไปเอากระดาษออกมาให้หยังอะ
เริ่มเผ็ดแล้วครับผม ย่างเผ็ดพี่น้อง ความเผ็ดเริ่มออกฤทธิ์แล้วครับ อืม กรอบเป็นกัน เครื่องเผ็ดต้องแซ่บครับ เผ็ดเดี๋ยวพี่น้องมาเนี่ย ความเผ็ดเริ่มมาแล้วครับ ใส่พริกหลายเมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย ย่านสีสันมางาม
ป่าน้ำมันไหลมา แค่นี้ไม่ต้องนั่งเลย ถ้าตำหลายมาถ้าตำหลาย อืม เย็นได้
เผ็ดอีหลีพี่น้องเผ็ดอีหลี
กินไปกินมากับพริกเลย
รู้ว่าเผ็ดพี่น้องเป็นหยุดบ่ได้ครับแซ่บ
มีแบบใส่
อืม โอ้ เผ็ดแห้งพี่น้องบ่ไหว แซ่บแห้ง ทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งแซ่บ ครบสูตร สำหรับ เบิดแล้วครับ เมนู ส้มตำลาว ส้มตำลาวกับขนมจีนกับผัก แซ่บแห้งอีหลีแนะนำครับเมนูละสี่สิบบาท ร้านครัวนี่เด้อพี่น้องนะเผ็ดอีหลีครับเผ็ดอีหลีต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ย่างเผ็ดเลยครับ สำหรับ อี พี ต่อไป ตัวของนายหลีครับ เสี่ยวเมใดเมนูใดมาฝากมาตอนพี่น้องเดี๋ยวทดลองติดตามด้วยกันใน อี พี ถัดไปครับ สำหรับ เมนูตำลาวจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นายหลีด้วยพี่น้องเด้อ